สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้พัดลมตัวนี้ซ่อมไปแล้วนะครับแต่ว่าอาการไม่ผ่านนะครับคือ มันเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องทำงานนะครับเครื่องปกตินะครับผมก็กดดูครับ นี่ครับ ลูกตุ้มหมุนนะครับแต่ว่าใบไม่ขยับนะครับขยับนิดเล็กน้อยนะครับ ถอดออกครับผมเครื่องนี้เราจะรื้อใหม่นะครับมาทดสอบดูข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หมุนตรงนี้ออก อันนี้เราเปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูทใหม่ให้ลูกค้าแล้วนะครับปรากฏว่ามันไม่ผ่านนะครับ เราก็เลยต้องเอามาซ่อมใหม่นะครับ
โอเค
เสร็จแล้วเราก็รื้อออกเลยครับผม ก็ ถอดออกเลยนะครับผมหลายขั้นตอนนะครับถอดสลักออกถอดน็อตออกนะครับ ช่วงนี้ก็ง่ายนะครับแล้วก็มาดูด้านในกันครับว่า อาการข้างในมันฟรีนะครับมันเป็นยังไงเครื่องนี้เคยซ่อมไปแล้วนะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่นะครับก็ ต้องแก้ไขลูกค้านะครับเพราะว่า เราก็ถอดด้านหลังออกก่อนนะครับเหมือนเดิมถอดลูกตุ้มออกครับ
แม่งแล้วจะเข้ายังไง
แล้วก็มาดูครับนี่ครับความผิดพลาดของเราที่ใส่ลูกตุ้มให้ลูกค้าไม่แน่นนะครับ
เออ
โอ้โหแป๊บเดียวเองครับแกนสึกหรอเลยครับนี่
มันดี
เพราะสาเหตุเพราะลูกตุ้มมันหลวมนะครับ นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้หาลูกตุ้มใหม่มาใส่นะครับแต่ว่าถ้าหาไม่ได้เราก็ต้องใช้กาวหยอดนะครับ ลูกตุ้มมันหลวม
คนค่อยลดลงหน่อย
จริงแกนของเราใช้แกนใหม่ใส่ก็ให้ลูกค้านะครับ
จะได้ไปเนี่ยแบตกูจะหมด
ลองใส่ดูแล้วก็ นะครับมันหลวม มันน่าใส่กาวอยู่นะครับ ผมหยอดกาวแล้วครับยังอยู่ ลอง ถ้ามี ตัวใหม่ลองเอาตัวใหม่ใส่ดูครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับลองใส่ดู เผื่อมันจะได้นะครับ ตัวนี้แน่นครับอันนี้ใช้ได้ นะครับตัวนี้ใช้ได้ครับดึงไม่ออกแต่ตัวนี้ไม่รู้สาเหตุครับเป็นเพราะอะไรถึงหลวมนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่ให้ลูกค้าเลยก็ได้นะครับไม่ต้องเสียดายนะครับก็ ใส่ไป แกนไม่ได้มาตรฐานนะครับแบบนี้แกนที่เรา ซื้อมาตัวนี้นะครับ ขาดความมาตรฐานไปเยอะเลยนะครับนี่ครับ ก็ใส่บูทลงไปนะครับเราใส่บูทใหม่ครับผม ทีนี้เราซื้อมาเป็นห่ออย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอยากได้อะไรก็สั่งซื้อที่ผมได้นะครับก็ส่งให้นะครับ นี่บูท18 นิ้วนะครับเราก็
โอ้สวท
หลวม ผมต้องหาบูท16 นิ้วมานะครับ ก็ เคสนี้นะครับเป็นเคส ลูกตุ่ม
ที่อื่นไหมที่อื่นไหม
มันหลวมนะครับ
ที่อื่นไหม
มันฟรี แต่นี้เราเคาะไปมันก็โอเคแล้วครับแน่นแล้ว
ที่อื่นไหม
แล้วก็ใส่ลูกตุ้มเข้าไปเหมือนเดิมตำแหน่งเดิมเคาะกลับมานิดนึงครับ เหมือนตรงนี้จะสั้นไปหน่อยนะครับเราหา มาลองเพิ่มนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปหามาลองเพิ่มครับ ครับเดี๋ยวใช้ตัวนี้ลองเพิ่มแล้วลองใส่ดูครับ
เสียงโทรทัศน์โคตรดังอ่ะ
ก็อย่างนี้ ทีนี้เข้าไป เดี๋ยวลองดูระยะชักก่อนครับถ้าเกิดระยะชักมันไม่ได้นะครับเราต้อง ลองผิดทางครับ ว่าจะลองข้างหลังครับนี่ลองข้างหลังนะ
ไม่มีว่ะ
ข้างหลัง นี่ครับให้มันเหลือประมาณนี้ครับข้างหลังนิดเดียว ครับประมาณนี้เนาะ
ออกมาดิ
โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูครับถ้าชักมันแน่นไปเราต้องถอดออกทำใหม่นะครับ ชักแบบไหนแน่นครับแบบนี้ครับ นี่ไม่ขยับเลยครับแสดงว่า
รอให้คนบันบดแบต
มันแน่นไปครับต้องดึงออกมาใหม่ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ครับมันจะเยอะไปหรือเปล่าลองดูก่อน เอาใส่แค่นี้พอ ลองใส่ดูครับ ลองชักดูครับ เยอะไปครับผม ต้องลองครับเพราะว่าระยะชักมันเยอะไป ต้องหาครับเดี๋ยวผมหาก่อนครับผมโอเคผมได้ตัวสั้นมาครับนี่ก็ไม่หนามาก ใส่ด้านหลัง
ไม่ใช่ พี่เป็นผู้หญิงล้วนอย่า
น่าจะได้แล้วครับใส่ไปเลยครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้อะไรนะครับอะไรพัดลมเป็นแกนเป็นบูทเป็นซีนะครับก็ อ๋อยังเยอะอยู่ครับผมยังไงแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวได้ตัวนี้มานะครับมันจะบางกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง ตัวที่แรกนิดนึงครับ ถ้าได้ก็คือเอาถ้าไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ โอเคได้แล้วครับนี่ แค่นี้ระยะชักโอเคครับใส่กระน็อตเลยครับผมเสร็จแล้วก็ประกอบนะครับนี่ครับ หมุนได้แล้วครับผมระยะชักก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ขันน็อต4ตัวให้แน่นนะครับเหมือนตำแหน่งเดิมนะครับเราก็ประกอบทดลองให้ลูกค้า ทดลองให้ แน่ใจก่อนว่ามันใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ ครับผมพอประกอบเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการ test ดูครับว่าหมุนดีหรือเปล่าหรือสายดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็เบอร์1ครับหมุนปกตินะครับแล้วก็จุกไม่แน่นนะครับเราก็ ยกขึ้นยกลงสายเต็มรอบนะครับตอนนี้ก็ส่งลูกค้าได้เลยครับก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากกันเพื่อนนะครับสำหรับคลิป ถ้ามีประโยชน์กดติดตามด้วยนะครับแล้วกดรูป
Life in a world that keeps changing.
กระดิ่งด้วยครับคลิปหน้าจะมีสิ่ง ดีๆใดมานำฝากอีก
Think that it's progress you're making. You copy and paste pretty faces
คลิปนี้ลาไปแล้ว ครับจุงกะสวัสดีครับ
all the time.